มาสนุกกับการทดลองเมล็ดโป๊ะแปะกันครับ
สามหย่อนนะ
กลัวมือก่อนค่ะกลัวมือก่อน
เอายัง
โอเคค่ะ
หนึ่งไอเชฟดูก่อนสองสามหย่อน หนึ่งสองสาม
เอาไม่เห็นมันหยุด ใช้เวลานะ ใช้เวลานะ ใช้เวลานะ
หนึ่ง สองสาม นับหนึ่งสอง
โครงงานการแตกของเมล็ดต้อยติ่งในน้ำชนิดต่างๆเป็นโครงงานของนักเรียนชั้นอนุบาลสามของโรงเรียนบ้านดอนสรัตราชอุทิศในโครงการ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ความเป็นมาของ โครงงานคือ เพราะโรงเรียนของเรามีเมล็ดต้อยติ่งขึ้นมากมายเด็กๆเรียกกันว่าเมล็ดเปาะแปะ เพราะเวลามันถูกน้ำมันจะแตกดังเปาะแปะ น้องๆจึงมีความสงสัยว่าถ้าเอาเมล็ดเปาะแปะ
ประหลอดไม่เคยเคยเห็น เออแสดงว่าเคยไปหาหมอเลยนี่
มาใส่ในน้ำชนิดต่างๆเช่น
แน่
น้ำเย็นน้ำธรรมดา
แตกเอาคิดว่าทำไมน้ำเย็นจะแตก
และน้ำร้อน ในน้ำชนิดไหนที่จะทำให้
อ๋อ
เพราะน้ำมันเย็นโอ
เมล็ดต้อยติ่ง้ แตกได้เร็วกว่ากัน
ฮะ โอ้มันแข็งแล้วมันแตกเลย
จึงเป็นที่มาของการจัดทำโครงงานเรื่องนี้ขึ้น
อ๋อ
นี่โอ้เก่งเว้ยเก่งเนาะ
มา น้องๆมีการเก็บข้อมูลและมีการทดลองศึกษา
นี่โอ้เก่งเก่งเก่ง อ่ะเชฟบอกว่าเป็นน้ำ
จนสามารถ
อุ่นน้ำ
น้ำอุ่น
สรุปโครงงานได้
อุ่นค่อนข้างร้อน ทำไมถึงคิดว่ามันจะแตกในน้ำอุ่นเอ้า
เพราะไหมเชฟ
อ่า
เพราะอะไร
เพราะมัน
ดังๆเพราะอะไรนะ
ร้อน มันร้อน
มันร้อน
เพราะน้ำมันร้อน
มันร้อนมันก็เลยอ๋อมันมีไอ แล้วมันก็เลยไปทำให้อันนี้มันแตกไง โอ้เก่งเลยนี่วานี่โอ้ยเด็กนี่จะเก่งๆทั้งนั้นเลยนะโรงเรียนบ้านดอนนี่
หนู หนูเป็นน้ำเปล่า
เนอะไหม หนูเป็นน้ำเปล่าทำไมหนูคิดว่าน้ำเปล่ามันถึงจะแตก
นะ
เพราะว่า
ก็เร็วกว่า ฮะ
เพราะว่าหนูเคยลอง
อ๋อเพราะหนูเคยลองน้ำเปล่าเอออ้าวคัดก็ เอออะไรไม่เหมือนกันเอามากองไว้ กองไว้กองไว้
นั่งดีๆก่อนสิลูก
นี่ ไหนไหนคัดเลือกเมล็ดก่อนอันไหนอ่อนอันไหนแก่อันไหนคิดว่ามันจะแตก
อ่าอันไหนอ่อนอันไหนแก่
เอาสีคัดสีเหมือนกันอ่าสีเหมือนกัน
สีเขียวจะอ่อนหรือแก่เชฟสีเขียวอ่อนหรือแก่
อืม
ไม่แข็ง
เออเอาไว้คัดลองคัดเลือกเมล็ดก่อนอ้าว
อ่อน
เหมือนกันเอา
อ้าวสีเหมือนกันไว้เหมือนกันเอากองไว้ต่างหาก
จากการที่น้องๆได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลและทดลอง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะให้ไปเป็นดารา
เป็นเวลา หลายครั้ง
เห็นไหม
และหลายวัน
เดี๋ยวไปถือถือโชว์ซิครูอยากรู้ว่า
ทำให้น้องๆสามารถ
ของใครจะ
สรุป
สวยและพูดได้เก่ง
ผลของการทดลอง ได้
อ่าเดี๋ยวมีรางวัลเดี๋ยวมีรางวัล
ดังนี้
โอ้ยตินนี่รูปหล่อเลย อ่าตินถือไว้ตินกูอยากรู้ว่าตินวาดรูปอะไรนะต้นอะไรไหนชี้สิ
ต้นป๊อแปะ
อ่ะเดี๋ยวครูต้องหันให้นี่ดิ อ่าต้นอะไรนะ
ต้นป๊อแปะ
อ๋อต้นป๊อแป๊ะต้นป๊อแป๊ะมีลักษณะอย่างไรไหนบอกครูสิมันมีต้นมันสีอะไร
สีเขียว
นี่ ดอกสีอะไรไหมมีมีดอกไหม
สี
ดอกสีอะไร
ม่วง
เออดอกสีม่วงมีเมล็ดไหม
สี
เมล็ดมันสีอะไรบ้างนะที่เราไปเจอ
ดำ
สีดำกับสีอะไร
เขียว
เออเจอสองอย่างเลยใช่ไหม
ใช่
เออพอหนูเอาเก็บมาเก็บเมล็ดป๊อแป๊ะมาใช่ไหม
ใช่
เออเก็บมาแล้วมาทำไมนะเรามาคัดเลือกไหมว่าอันไหนเขียวอันไหนแก่อันไหนสีดำสีเขียวอะไรเงี้ย นี่แล้วคัดเลือกยังไงคะคัดเลือกยังไง
เอาเอาใส่น้ำบ้านที่แตกก่อนกัน
อ๋อเอามาใส่จะแตกก่อนหนูได้เอามากองไว้ไหมอันไหนเขียวอันไหนเนี่ยดูดูในในรูปภาพหนูสิ แยกไหม
แก่
แยกก่อนเนาะนายต้องแยกก่อนแยกเป็นสีอะไรกับสีอะไรนะ
สีเขียวกับสีดำ
เออแยกกับสีเขียวกับสีดำ
สีเขียวคืออะไรคะ
สีเขียวเป็นเมล็ดอะไรนะ
เมล็ด อ่อน
เออเมล็ดอ่อนถ้าสีดำล่ะ
เมล็ดแก่
เออมันเป็นเมล็ดแก่เนาะแล้วอันไหนนะที่มันจะไปใส่น้ำแล้วจะแตกในชี้คุณดูดิ
อันนี้
เออมันเป็นเมล็ดอะไรนะ
เมล็ดแก่
เมล็ดแก่หนูเอาไปทดลองกับอะไรนะครั้งแรกไปทดลองกับอะไร
น้ำ
น้ำอะไรมีน้ำอะไรมั้ง
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำ น้ำร้อนอีก
ร้อน น้ำเย็น
น้ำเย็นหนูรู้ได้ไงว่าอันนี้ร้อนอันไหนอันนี้เย็น หนูใช้อะไรมีเครื่องมือนั่นไหม มีเขาเรียกอะไรเหรอ
เทอร์โมมิเตอร์
นี่โอ้ยนายเก่งเนาะนี่เออเรียกเทอร์โมมิเตอร์แล้วแล้วไปวัด นายใช้ไปวัดแล้วนายดูยังไง
ดู
ดูตรงไหนมันเหรอ
เลข
ดูตรงเลขมันนี้โอ้เก่งมากเก่งมากเลยแล้วนายเอาไปหย่อนเนี่ยเอาไปหย่อนในน้ำเนี่ย นายว่าอันไหนมันแตกก่อนกันเอ้า
โซดาแน่
ไม่ใช่ มันมีน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำเปล่าอันไหนอันไหน อันไหนแตกก่อน
น้ำ
น้ำ
น้ำเปล่าแหละ
เออใช่ไหม
ใช่ไหมที่หนูทดลองน้ำอะไรครับ
น้ำอะไร น้ำอะไรแตกพุ่งก่อนเลย
น้ำร้อน
เออน้ำร้อนมันทำไมถึงคิดว่าน้ำร้อนแตกก่อนทำไมมันถึงแตกก่อนเพราะอะไร
เพราะมันมีความร้อน
เก่งมากมันมีความร้อนเอ๊ะไหนอันดับสองนะ อันนี้ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา
อันดับสองน้ำอะไรแตกก่อน
อ่า อ่าอ่าพอน้ำร้อนแล้ว อะไรแตกที่สองเหรอ
น้ำเปล่า
นี่โอ้น้ำเปล่าเนาะน้ำเปล่านี่มันเย็นไหม
ไม่
ไม่เย็นเลยเนาะ แล้วน้ำเย็นแตกสุดท้ายเนี่ย ทำไมคิดมันเป็นอะไรถึงแตกสุดท้ายมันน่าจะแตกก่อนนะ เป็นเพราะอะไร
เพราะมันแข็ง
เพราะมันแข็งเออโอ้ยโอเค
เพราะมันแข็งอ๋อน้ำมันแข็ง น้ำมันเย็นอ๋อ
เก่งมาก เก่งมากอ่ะเป่ามือหน่อย
เอ๊ะปรบมือให้หน่อย
โอ้โห
อะไรยังไม่หัวกัด
นี่
เอาขึ้นอีกนิดนึงไอ้นาย เออเอามองมองมองโอ้ยดาราทั้งนั้นเลยเว้ย เยี่ยม
สมาย
แป๊บซี่ แป๊บซี่ นำเสนอเลยลอง